สวัสดีค่ะ พบกับรายการวอลเล่เครซี่ สำหรับวันนี้นะคะ รายการวอลเล่เครซี่ของเราก็มีความเคลื่อนไหวของวงการวอลเลย์บอลสาวไทยมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันในแมตช์แรกนะคะ ของทีมชาติไทยในการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง นะคะ โดยแมตช์นี้นะคะ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติตุรเกียนะคะ และสามารถเอาชนะไปได้ สามต่อสอง เซตค่ะ ด้วยสกอร์นะคะ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบเก้าต่อสามสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบเก้าต่อยี่สิบห้า และเซตสุดท้าย สิบสามต่อสิบห้า ค่ะ โดยในแมตช์นี้นะคะ คนที่ทำคะแนนสูงสุดก็คือชัชชุอรโมกศรีค่ะ ทำไปทั้งหมด สามสิบสาม คะแนนด้วยกันนะคะ เรียกได้ว่าคะแนนที่ทำจากชัชชุอรในวันนี้เนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้า แต้มใน หนึ่ง เซตอีกนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าหลังจากที่ทีมชาติไทยของเราสามารถตบล้างแค้นเอาชนะทีมชาติตุรกีไปได้ สามต่อสอง เซตเนี่ย แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติเนี่ยเขาจะคิดเห็นกันอย่างไรในการแข่งขันในแมตช์นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นกันเลยค่ะ สำหรับความคิดเห็นแรกนะคะ เขาเมนว่ายอดเยี่ยมไทยแลนด์ และขอแสดงความยินดีกับทีมงานทั้งหมดด้วยจากอิตาลี และคอมเมนต์ที่สองนะคะ เขาบอกว่าชัชชุอรยอดเยี่ยมมากสำหรับการแข่งขันวันนี้ เธอสามารถเอาชนะสาวตัวสูงจากตุรกีได้ และคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าสำหรับผู้ที่กล่าวว่าความสูงของผู้เล่นนั้นมีความสำคัญต่อกีฬาประเภทนี้ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของสิ่งที่ตรงกันข้าม ทีมจากประเทศไทยเป็นหนึ่งในทีมโปรดของฉัน และความคิดเห็นถัดมานะคะเป็นของชาวตุรกีค่ะ เขาบอกว่าประเทศไทยได้เล่นเกมที่แข็งแกร่งมาก สมควรแล้วที่จะชนะ และความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะ ก็เป็นชาวตุรกีเหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าทำไมเราถึงเสีย สอง เซตให้กับทีมชาติไทย ทั้งๆที่เราเคยชนะเขา สามศูนย์ สามหนึ่ง และคอมเมนต์ถัดมานะคะ เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ฉันเห็นก็คือเพื่อนร่วมทีมชาวตุรกี อย่าได้โทษซึ่งกันและกันเลย แต่ให้การสนับสนุนกันเสมอ นั่นมันจะสุดยอดและเยี่ยมกว่า และท่านถัดมานะคะ ก็ได้มาคอมเมนต์แบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าประมาทไม่ได้จริงๆ พวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ และคอมเมนต์ถัดมานะคะ มาบอกไว้สั้นๆว่าสุดยอดประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์ถัดมานะคะ มาบอกถึงอัชราพรของเราค่ะ บอกว่าเป็นชัยชนะที่ดีสำหรับทีมไทย และฉันก็ดีใจที่อัชราพรกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงอีกครั้ง คอมเมนต์ถัดมาค่ะ มาบอกว่า รักทีมชาติไทยเสมอจากเวียดนาม และคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่า ดูเหมือนว่าผู้บรรยายกำลังเชียร์ประเทศไทยอยู่นะ เขาตื่นเต้นทุกครั้งเลยที่ไทยทำคะแนนได้ คอมเมนต์ถัดมานะคะมาบอกว่า จะดูการเล่นย้อนหลังได้ที่ไหนครับ จากสิงคโปร์ และคอมเมนต์ถัดมานะคะมากล่าวชื่นชมพรพรรณค่ะ บอกว่า พรพรรณเธอเป็นตัวเซตที่เยี่ยมที่สุด และคอมเมนต์ถัดมานะคะเป็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์ค่ะ คอมเมนต์ว่าขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลสาวไทยที่ฉันโปรดปราน ฉันมาจากฟิลิปปินส์ และคอมเมนต์ต่อมานะคะเขาบอกว่าน่าทึ่งมากทีมไทย เชียร์คุณตลอดเวลาสำหรับประเทศไทย คุณไม่กังวลเกี่ยวกับผลของการแพ้หรือชนะ เพียงแค่ทำให้มันเต็มที่ และสร้างรอยยิ้มในสนามเหมือนที่ผ่านมา นับถือคุณนะ ไทยแลนด์ และคอมเมนต์ถัดมานะคะเขาบอกว่า ทีมไทยนั่นคือทีมโปรดของฉัน พวกเธอไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ และดูพวกเธอสิ มีทีมไหนบ้างที่มีเสน่ห์ได้ขนาดนี้ ไม่ว่าจะพลาดยังไง พวกเธอก็ยิ้มรับมัน และสู้ต่อไป รักพวกเธอทุกคน ขอให้ทำให้เต็มที่ และดีที่สุดในนัดต่อไปจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่า บางครั้งรอยยิ้มก็ทำให้ความมั่นใจของศัตรูกระเจิง และคอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าไม่น่าเชื่ออย่างมากจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่ามันน่าเหลือเชื่อเกินไปจากเวียดนาม และคอมเมนต์ถัดมาค่ะเขาบอกว่าชัชชุอรคือที่สุด วันนี้ต้องคารวะทีมไทย พวกเธอสู้กับตุรกีได้อย่างสุดกำลังที่มี แม้ผลมันจะเป็นยังไงก็ตาม ไทยยังเป็นทีมที่ฉันเชียร์มากที่สุดเสมอ พวกคุณคือสุดยอดนักสู้ ยินดีด้วย สู้ต่อไปนะ และคอมเมนต์ต่อมาค่ะเขาบอกว่า เอาเลยทีมไทย เราเป็นกำลังใจให้พวกคุณจากเวียดนาม และคนต่อมานะคะก็มาเมนว่า ขอแสดงความยินดีด้วยกับไทย แต่ยุ่งอยู่ไม่ว่างดูสด ได้โปรดส่งลิงก์ไว้ให้ฉันดูภายหลังด้วย คอมเมนต์ถัดมานะคะเขาบอกว่า ทีมชุดที่หนึ่งของตุรกีเจองานหนักจากทีมในอาเซียน และไทยทีมนี้ก็คือความน่ากลัวของหลายๆทีม ขอบคุณที่ทำให้เราภูมิใจไปด้วยจากฟิลิปปินส์ และคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าสาวไทยเป็นผู้เล่นที่เก่งมากเลย และคอมเมนต์ต่อมานะคะเขาบอกว่าทีมไทยเล่นแมตช์นี้ได้อย่างยอดเยี่ยม และบล็อกได้อย่างน่าทึ่ง แม้ว่าจะเตี้ยกว่ามาก ดูเหมือนว่าจะเคยเห็นไทยทีมนี้สร้างความลำบากให้ทีมอื่นๆบ่อยครั้งเหลือเกิน พวกเธอมีการเล่นคล้ายกับญี่ปุ่นที่ใช้กลยุทธ์ บวกกับความเร็ว แต่อาจยังไม่เหนียวเท่าญี่ปุ่น แต่นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้ไทยทีมนี้ก้าวขึ้นมาขัดแข้งขัดขาให้ทีมยักษ์ใหญ่อื่นๆสะดุดล้มได้ หากไม่ระวัง และคอมเมนต์ต่อไปนี้นะคะ ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายที่นำมาฝากในคลิปนี้แล้วนะคะ เขาบอกว่ามันเหมาะสมแล้วสำหรับทีมสาวไทย พวกเธอเล่นได้ดีและแข็งแกร่ง ฉันรักทีมไทย และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของแฟนๆวอลเลย์บอลจากทั่วโลกนะคะ ที่ได้รับชมคู่ของไทยกับตุรกีในการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง เป็นไงกันบ้างคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าทีมไทยของเราเนี่ยเป็นขวัญใจของแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกจริงๆ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ